สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับเจอกับผมแดงเขมราฐเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับ มวยก็มีสองรอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ครับมาตอนหกโมงเย็นแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมในทางแอปไปทีวีนะครับมาตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเพชรศิริเกียรตินิวัฒน์นะครับวันนี้เจอกับเด่นเพชรดาบทิศบางลักนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสองเจ้าเพชรศิริเนี่ยมวยจากสกลนครนะครับซ้อมเพชรปิยะที่ สกลนครนะครับประเภทมวยเข่าวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าเด่นเพชรมานะครับขณะที่เด่นเพชรมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมดาบทิศบางรักที่กาญจนบุรีนะครับประเภทมวยฝีมือปั้มล็อกลัดตีนะครับเคยแพ้มาวันนี้ยังชอบไปที่เพชรศิรินะครับและก็คู่ที่สองนะครับสมิงเดชวออุรชาครับเจอกับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกียวนะครับ สมิงเดชนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมวออุรชาอยู่กับทีมงานเสียฟิลนะครับ ประเภทมวยซ้ายนะครับครบเครื่องนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับขณะที่ศรีธนนชัยนะครับมวยจากสกลนครนะครับซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่สมุทรปราการนะครับประเภทมวยขวาฝีมือหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว ดีชกฉลาดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ศรีธนนชัยนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับพลายทองคำแอสสันป่าตองครับเจอกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับพลายทองคำเนี่ยมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าไปซ้อมสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่นะครับอยู่กับทีมงานพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดครับขณะที่เป๊ปซี่นะครับก็มวยจากสุรินทร์นะครับก็ประเภทมวยขวาเหมือนกันนะครับ วงในมีลูกขวางหน้านะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าขุนหารนะครับแพ้น็อกสลับเจ้าเป๊ปซี่นะครับคู่นี้ชอบไปที่พลายทองคำนะครับและก็คู่เอกนะครับช่วงแรกนะครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับเจอกับเก่งสยามสิทธิ์บอยสกลนะครับน้ำตาเดือดนี่มวยจากกำแพงเพชรนะครับก็ซ้อมเกียรติฉัตรชัยนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ไฟล่าสุดนะครับชนะเจ้าเก่งสยามมาขณะที่เก่งสยามนะครับเคยแพ้มามวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมพอหลักบุญที่ หนองเรือขอนแก่นนะครับก็ประเภทมวยขวาฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับวันนี้มาแก้มือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เก่งสยามนะครับเคยแพ้มาวันนี้น่าจะเตรียมการบ้านมาเอาคืนได้นะครับ มวยชอบช่วงแรกนะครับชอบเก่งสยามนะครับแล้วก็พลายทองคำนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับหยกนาทีก๋วยบางคอแหลมครับเจอกับซุปเปอร์แจ็คโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะครับ หยกนาทีมวยอุบลนะครับซ้อมปอพินพัฒน์ขณะที่ซุปเปอร์แจ็คเนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าสำออยน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกนาทีนะครับ แล้วก็คู่ที่สองช่วงที่สองนะครับเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับเจอกับเพชรสีแดง สิทธิเจริญทรัพย์นะครับเพชรตัดเพชรนะครับเพชรพอใจเนี่ยซ้อมเพชรสมนึกที่ร้อยเอ็ดนะครับมวยอุบลนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่ เพชรสีแดงนะครับมาแทนเจ้าฉัดเงินเล็กนะครับมวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์อยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับก็ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสีแดงนะครับถึงแม้จะมาแทนก็ตามนะครับและก็คู่ที่สามนะครับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองนะครับเจอกับเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับ คู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบสามนะครับใจสิงห์มวยบุรีรัมย์นะครับซ้อมลูกเจ้าแม่สายทองที่บุรีรัมย์นะครับประเภทครบเครื่องนะครับเขาในเหนียวแน่นนะครับขณะที่เทียนหลวงนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับประเภทมวยขวาฝีมือดีนะครับนอกได้ในดีครับคู่นี้ชอบไปที่ใจสิงห์นะครับและก็คู่รองนะครับเสาโทออัจฉริยะนะครับหรือว่าเกซ่ายิมนะครับเจอกับเดชเพชรเพชรยินดีคาเดมี่นะครับเสาโทก็แฟนน้องของเสาเอกนะครับมวยจากนนทบุรีนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับเก๋าเกมตั้งรับจับทางดีครับขณะที่เดชเพชรมวยจากสุราษฎร์นะครับก็ประเภทมวยบู๊เตะต่อยหนักแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เสาโทนะครับถ้าราคาเป็นต่อก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับป้องกันแชมป์ปลายทีวีรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่นะครับเจอกับดอกไม้ป่าท็อปแฟมิลี่หรือว่าสันติอุบลนะครับดีเซลเล็กก็มวยซ้ายหน้าหล่อจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับขณะที่ดอกไม้ป่าเนี่ยมวยฝีมือจากอุบลนะครับบูดุดันนะครับต้นๆสปีดต้นจัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ดีเซลเล็กนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบดีเซลเล็กนะครับและก็เสาโทนะครับดีเซลเล็กแล้วก็เสาโทนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ